ว้าว map Toilet Tower Defense กลับมาแล้ว
และวันนี้พวกเราก็จะมาเล่นสุ่มตัวกัน
พวกเราจะสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense กันนะ
เย้
โอ้โห บอกเลยว่าโคตรคิดถึงเลยกว่าจะมานะเกมนี้
อยากเล่นมานานแล้วเว้ย
เออในที่สุดก็กลับมาสักที
แต่สิ่งที่ตื่นเต้นนะไม่ใช่เกมที่จะกลับมา แต่เป็นเสื้อของเราที่มาใหม่นั่นเองนะ โอ้โห ดูสิ
ว้าว
ชุดสุดเท่ที่เข้ากับเทศกาลฮาโลวีน
เออและมาพบกันเป็นทั้งเซตเลย
แต่สิ่งที่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับทุกคนก็คือเสื้อนี้แพงขึ้นนะครับ
ใช่ปรับราคาขึ้นเป็นสองเท่าเลย
ว้าย พูดเหมือนแพงมากเลยอะเนี่ย
<laughs>
ปกติเราจะขายกันที่สิบโรสบักนะครับ แต่นี่คือเสื้อกับกางเกงนะตัวละยี่สิบนะทุกคน
ถ้าครบเซตก็จะเป็นสี่สิบโลสมัครเลย
อาจจะดูเหมือนว่ามันแพงขึ้นนะ แต่จริงเราก็ได้กำไรน้อยอยู่ดีนะครับ
อุดหนุนด้วยนะทุกคน
สามารถสั่งซื้อได้เลยทุกคนครับในกลุ่มกบและหลามใน Roblox นะ นี่เดี๋ยวมาดู texture เสื้อดีกว่าแบบนี้เลยทุกคนแบบดูแบบฮาโลวีนไง
มีรอยหยักใยด้วยไม่ได้ซักนาน
ว้าย
ว้ายมันเป็นลายเสื้อนะมันไม่ใช่เสื้อสกปรกนะ
เออมันคือแฟชั่น
ฉันว่าเท่สุดในพวกเราเนี่ยคือเอเลี่ยนนะเว้ย
เออ ก็จริงนะโคตรเท่เลยอะนายอะ
เออแต่หัวโตเหมือนเดิม
และในวันนี้นะทุกคนครับเราจะมาทำการสุ่มตัวเล่นกันนะ โดยที่ด่านนะทุกคนครับจะเป็นด่านใหม่ด่านนี้เลยปาล์มพาราไดซ์จริงๆด่านนี้มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสเล่นนะเกมปิดไปก่อนนะเว้ยโดยด่านนี้นะคะมันจะมีระดับในด่านนี้นะ แบบเป็นง่ายกลางยากแล้วก็ nightmare นะเว้ย
ว้าว
ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มตัวคนละสองตัวเหมือนเดิมพร้อมกับมาสุ่มระดับด้วยนะว่าเราจะได้เล่นระดับอะไรในด่านนี้
เฮ้ย Nightmare ฉันอยากสู้ Nightmare
เออนายสู้คนเดียวไปเลย
เฮ้ยและครั้งเนี่ยพิเศษด้วยนะทุกคนเพราะพวกเราจะ trade ตัวกันด้วยนะถ้าใครไม่มีตัวนั้นน่ะ
เออใช่ แต่ก็ต้องมาดูกันนะว่าดวงจะดีได้ตัวดีหรือเปล่านะ
โอ้ยพูดเยอะแล้วจะกบเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
โอเคไปกันเลยทุกคน let's go
ไปเลย
ไปเล
เอ
ย
และนี่ก็คือหน้าสุ่มของเรานั่นเองนะทุกคนครับคิดถึงมากเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้เห็นนานเลย
ฉันขอคนแรกเลย
เออ
โอ้โหมาเลยทุกคนครับฉลามคนแรกนะมาลองดูซิตัวแรกจะได้อะไรมานะทุกคนกดเลยทุกคนครับดูสิ
ขอดีๆขอดีๆ
มาโอ้โหมาทางนี้
ว้าว
โอ้โหได้ได้ตัวนี้
โอ้โห ตัวปืน
โอ้ยรู้สึกว่าฉันไม่มีด้วยนะเนี่ย
อ๋อแล้วตัวนี้คือตัวอะไรฉันจำไม่ได้เนี่ยมันทำอะไรได้หม
ตัวปืนกลน่ะ
อ๋อตัวที่เสียงน่ารำคาญอ่ะนะ
โอ้โห
เสียงเคาะสังกะสีอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอเคเลยทุกคนครับมาฉลามด้วยตัวนี้ตัวแรกนะนะไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเทกับพวกเราเอาและก็ตัวที่สองของฉลามทุกคนครับมาดูสิ
ขอตัวที่ใช้ได้หน่อยนะเว้ย
มาทางนี้อ้าว
โอ้
ว้าย
โอ้โหตัวนี้คือตัวหัวลำโพงใส่ชุดสูทนี่นะครับ
ดาร์คสปีกเกอร์
เออไม่มีอีกแล้ว
โอ้โหนายนี่มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย
เออทำไมนายไม่มีตัวดีๆเลย
อ่ะตาต่อไปใครดีเอเลี่ยนฉันหรือนาย
เออฉันเองฉันเองเอา
โอเคมาต่อไปไตเลยแล้วทุกคนครับมาดูซิดวงจะดีไหมจะกดแบบว่าหมุนตรงนี้ไหมสลับใหม่ไหม
เออสลับด้วยเจ้ากบฉันไม่อยากทับรอยฉลาม
เออ
ว้าย
มาทุกคนนี่สลับแบบนี้เลยนะครับนี่
โอ้พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็มากดสุ่มเลยทุกคนครับตัวเลขของเอเลี่ยน
<laughs> มาเลยขอตัวดีๆ
ดูซิจะได้ตัว
ทำไมฉันถึงต้องได้ตัวเงินด้วย
โอ้โหเอเลี่ยนนี่ได้ตัวเงินโคตรบ่อยนะครับ
ได้แทบตลอดเลยมั้งเนี่ย
นี่ถ้าได้เงินสองตัวทำไงล่ะเนี่ย
เออ
โอเคเล่นตัวเงินเสร็จปุ๊บต่อมาตัวที่สองเอเลี่ยนต้องเอาตัวดีๆได้เลยนะได้ตัวเงินมาเนี่ย
ขอตัวที่แบกได้หน่อยเถอะ
เออนี่มาทางนี้ทุกคน
ว้าวเฮลิคอปเตอร์
โอ้ย
เฮ้ยซิเวเลียน
โอ้โหไม่ถึง
โอ้ ย
โอ้แย่มากเลยพวกนายพวกนายต้องแบกฉันแล้วแหละ
จะไหวไหมเนี่ยต่อไปของผมนะคะผมมาดูซิตัวเลขคืออะไรอะฉลามไอ้เลขคือได้ตัวไม่ค่อยดีเลยนะมาดูผมซิจะเป็นความหวังได้ไหมอ่ะมาทางนี้
โอ้
โอ้ยตัวแดงอะเนี่ย
โอ้ตัวนี้ต่างหากเรา
โอ้โหอันนี้เป็นตัวอะไรอะลืมเหมือนกันนะนี่ไม่ได้เล่นนานโอเคมาตัวที่สองของฉันโอ้โหขอดีๆมันเถอะได้เล่นกระดานใหม่ทั้งที
ขอตัวที่ใช้ได้หน่อยเจ็ตแพ็กก็ดีเว้ย
ใช่
อะไรทุกคนครับมาเลยโอ้ยมาทางนี้
ว้า
โอ้โห ตัวแปดสิบบาทนะครับ
โอ
โอ้โห
้คาร์บลาวูเมน
โอ้ยนี่มันแทบจะกากสุดในเกมเลยนะเนี่ย
เออ
วันนี้พวกเรานี่คือดวงสวยมากและต่อไปนะทุกคนครับเราจะเราสุ่มตัวมาแล้วใช่ไหมต่อไปเราต้องสุ่มระดับในด่านปาล์มพาราไดซ์นะครับ
โอ้ตัวแบบนี้ของง่ายเถอะ
ตอนแรกอยากได้ไนท์แมร์ตอนนี้ไม่อยากได้แล้วเว้ย
<laughs>
เอ้ยจำสูตรนี้ได้ไหมที่เราไม่อยากได้อะไรเราจะได้สิ่งนั้นน่ะขอไม่เอาง่ายแล้วกันกลัวง่ายอะเนาะกลัวง่ายจังเลย
เออกลัวสุดๆไปเลย
กลัวง่าย
โอ้ยอยากเล่นหนังยากๆเว้ย
กลัวง่าย
กลัว ง่าย
ไม่เห็นใช้ได้เลย
โอ้แย่ล่ะ
โอ้โหก็บอกว่ากลัวง่ายทำไมไม่ให้ง่ายวันนี้ให้ในแม่เฉยเลย
ไหนแม่แม่อยู่ไหน
อ๋อย
โอ้ยฉันว่าไม่รอดแน่ๆเลยจะเกิดเอาไงดี
เตรียมตัวเข้าฝันร้ายของปาล์มพาราไดซ์ มาพวกนายเรามาเข้ากันเลยนะโดยที่แต่ละห้องเข้าได้ห้าคนโอเคเข้าตรงนี้แหละมาสตาร์ทเลย
ขอให้มีชีวิตรอดต่อไป
<laughs> ระดับที่เราจะเลือกคือ Nightmare นะจะได้หกร้อยถ้าเกิดว่าเราชนะนะคะทุกคนโอเคกดเลย
โอ้ได้มีห้าสิบเวฟ
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โห
นี่
ยิงปืนอ่ะ
โอ้ยโอเคก็รอไปเรื่อยๆทุกคนครับโจมตีไปเรื่อยๆแล้วก็กดอัปเกรดทุกคนตัวนี้ได้เก็บเงินสามร้อยไปลงตัวนี้ด้วยนะครับสวยเล่นในลงตัวด้านหลังใช่ไหม
ใช่ฉันลงตัวไว้ข้างหลังน่ะ
ไอ้เดี๋ยวทำไมฉันมองไม่เห็นตัวที่นายลง
มันไม่มีอ่ะ
โอ้ยส่วนฉันเห็นชัดเลยนะเว้ย
เออ
เออฉันก็เห็นน่ะ
เนี่ยฉันมองไม่เห็นเลยมันแบบโล่งโจ้งเห็นแต่พื้นเรา Skibidi Toilet ก็ไหลมาตรงนี้แล้วโอเค ไม่ได้เห็นหน้าตาแบบนี้นานมากโคตรคิดถึงเลยแต่มีความรู้สึกว่าด่านนี้ยาวมากเลยนะพวกนายดูดิเนาะ
ไอ้ตัวของฉันนี่กว่าจะเดินถึงตั้งนานเลย
โอ้ยชนะให้ได้นะเว้ย
เออข้ามไปเลยก็ได้จะเกิบ
โอเค skip แล้วทุกคนครับเก็บเงินนะมาดูซิตัวต่อไปที่ออกมาจะเป็นตัวอะไร โอเคยิงไปนะเพื่อนๆตัวแปดสิบฉันนี่แบบโอ้โหใช้ไม่ได้เลยแม่
เอามาไม่มีประโยชน์เลย
เอาล่ะทุกคนมีเงินสามร้อยแล้วผมจะมาลงตรงกลางนี่ละกันนะคะมาไปสองเส้นตรงนี้เลยไหนดูซิ
ว้าว
มันมีความคล้ายตัวฉลามด้วยแต่เหมือนอัปเกรดขึ้นมานะเอามาดูซิตัวเล่นสวยไหมเดินสู้มาเลยเพื่อน
อ๋อหายไปแล้ว
นี่พวกนายเราต้องมาซ้อมปีนต้นปาล์มนี่แหละนะเว้ยเพราะว่าไว้หนี Skibidi Toilet ไงเวลาจะเพนะเออมี
เออขึ้นไปเลย
โอ้ยข้างบนมีมะพร้าวให้กินไหมเนี่ยรู้สึกหิวอ่ะ
เออฉันจะเป็นลูกมะพร้าวแทนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ย Dark Speaker เก่งหรือเปล่าเนี่ย
ฉันว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะลงเลยพวกนายว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะวะ
ให้มากสุดที่ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะเจ้าก็
โอ้โหนั้นมากสุดแล้วอ่ะ
<laughs>
อย่าเรียกว่ามากเลยแทบจะไม่มีเลยต่างหากเรา
คือ cooldown นี่อย่างนานแล้วทนตัวนี้สามวิโอ้โหแล้ว damage นี่ไม่ได้เยอะนะแค่ห้าสิบ
แล้วมีตัวบอสโผล่มาแล้วเว้ย
โอ้ผมมาแล้วอ่ะ
ดูซิจะสู้ไหวไหมกับเลือดสี่หมื่นแปดนะทุกคน <laughs> มาลองดูสกอร์สอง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 ดูสิ
เออ สองสองก็ตายไปเลย
โอเค โอ้โหไม่เหมือนสองสองเลยโอ้โหนี่ไงพวกนายดูตัวใหม่
เฮ้
ว้าว
ย
ก็คือบอสนี่ทุกคนครับเป็นบอสที่แบบเหมือนมาใหม่ในซีรีส์นะก็คือเป็นส้วมที่เดินได้มีขาเว้ยถามก่อนว่าเหม็นไหม
เหม็น
ให้มาดูฉากสุดท้ายของบ้านเราเร็ว
เออจะจบแล้วเนี่ย
ไหวไหมทุกคน
อย่าเพิ่งเข้า ขอร้องอย่าเพิ่งเข้าว้า
โอ้โหโอ้โหเลือดเลือดหอยหอย
โอ้ยเหลือครึ่งหนึ่ง
รู้สึกเหมือนเราแค่รอความตายเลยอะพอหันไปมองข้างหลังน่ะ
ไอ
เออ
้
auto skip เลยละกัน
<laughs> ไม่อยู่แล้ว
เอาแล้วประเด็นคือพวกไง
อะไรอ่ะ
ตัวที่ฉันได้มาที่ฉันสุ่มได้อ่ะสามารถลงได้แค่ตัวเดียวในแมปด้วยนะ
โอ้แย่ล่ะ
ไอตัวยิงเลเซอร์เนี่ยนะ
เออลงอีกไม่ได้แล้วเว้ย
หน้าตามันก็ไม่ได้ดูเก่งเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ดูเก่งเลยแต่ลงได้แค่ตัวเดียวทำไมกันนะ
ลาก่อนได้เวลาจาก
ลาก่อน
นะ
แล้ว
เออ
ว้า
ได้มาร้อยยี่สิบเองอ่ะ
มาแล้วมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะโดยครั้งนี้คือเราจะสุ่มความยากก่อนเว้ยแล้วค่อยไปสุ่มตัวนะ
ฉันว่าตื่นเต้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
เออ
นั่นแหละนะมาดูซิว่าจะได้ระดับอะไรนะทุกคนครับโดยที่เราจะตัดได้ไม่ออกไปเนื่องจากเราได้โหมดนั้นมาแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแค่ง่ายกลางยากนะทุกคนครับมาดูซิว่าเราจะได้อะไรนะทุกคนขอไม่เอายากได้ไหมขอกลางกับง่ายพอในคลิปนี้
มีง่ายมากเลยเนี่ยฉันอยากได้ง่ายมากโว้ย
โอ้
ง่ายมากคือนายไม่ต้องเล่นไง
เออไม่ต้องเล่นเลย
เอาล่ะทุกคนครับมาเริ่มเลยมาดูซิได้ด่านระดับอะไรกับปาล์มพาราไดซ์นะทุกคนดูซิ
ขอกลางๆพอ
ไว้
ไอ้
เอ
เออ
อ ระดับมีเดียมทุกคนค่อยอุ่นใจหน่อยนะครับ
อย่างนี้สิค่อยมีโอกาสหน่อย
สุ่มตัวในครั้งนี้จะขอคนแรกแล้วกันนะ
โอเค
เอาเลยเอาเลย
มาทุกคนครับสุ่มเลยดูซิขอตัวดีๆเถอะเอ้ยแต่ระดับกลางคือไม่เป็นไรตัวอ่อนก็ได้เออ
เออยังไงก็ผ่านอยู่แล้ว
โอ้โหย
ไอ้
โอ้
อันนี้คือเป็นตัวที่ต้องใช้โรสมัครเติมมาถ้าจะไม่ผิดนะมาตัวที่สองแล้วทุกคนครับเราจะได้ตัวแรกไปแล้วมาดูตัวที่สองนี้ตัวที่สองได้ตัวอะไรมาทุกคนดู
ไอ้โอ้
ไอ้ขาวจั๊วะเลย
เออ
เดี๋ยวนะตัวนี้มันตัวเริ่มต้นมาเนี่ย
ใช่
อ๋อ โอเคก็สับอันนี้เลยทุกคนต่อไปตาฉลามแล้วกันนะโอเคแปะ
โอเค
มาดูซิว่าตัวฉลามจะได้ตัวอะไรมาทุกคนดูนี่ดวงดีไหมเอะขอเถอะในดวงดีแทนฉันเถอะ
เออส่งพลังไปที่ฉลาม
ไหนดู
ว้ายไอตัวเดิมเลยฮะเนี่ย
อ้าวหอ้ย
ไอ้โอ ไม่ต้องเปลี่ยน
มาดูตัวที่สองตัวเดิมไหมอ๋อ
ได้ตัวกา
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอ
อ๋อหอย้ ได้ตัวเดียวกับผมเลย
เออตามเจ้ากบไปเลย
ต่อไปตาในเอเลี่ยนความหวังอยู่ที่ไหนนะเว้ย
เออฉันไม่หวังอะไรแล้วตอนนี้
กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์ก็จะไปสุ่มของเอเลี่ยนนะเพื่อทำการส่งพลังให้กับเอเลี่ยนนะครับ
ส่งมาเลย
ว้าย เอเลี่ยนรู้สึกได้ถึงพลังหรือเปล่า
โอ้โหทุกคนกดไลค์เลยกดไลค์เลย
ว้ายโอ้โห
กดไปเลยจะกบกดไปเลย
ดูสิหลังจากทุกคนส่งพลังมาแล้วเอเลี่ยนจะดวงดีไหมต้องมาดูกันเลยมาทุกคน
อย่า
ยา
อย่
ว้าย
โอ้ย
า
ไอ้นินจาเว้
เอ
ย
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้ตีเร็วนะครับตัวเริ่มต้นที่ดีมากมาอีกตัวหนึ่งทุกคนครับใครยังไม่กดไลค์ต้องรีบกดเลยเพื่อส่งพลังให้เอเลี่ยนเร็ว
อ โอ้ดวงกำลังมาจะกบดวงกำลังมา
ว้าย โอ้โห
เออกดเลยเร็วต้องรีบกดเดี๋ยวดวงหาย
เอ้ย
เอ มาทางนี้
คุณหมอ
ว้ายได้ตัวหมอ
อ๋อหอย
เอ้ยมีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
มาแล้วทุกคนครับระดับกลางเลยพวกนายนี่มีเดียมเลยสามสิบเวฟ
โหวตโหวตโหวต
เอ้ ยโอ้ยขอให้พวกเราได้ตังค์สองร้อยเถอะเว้ย
ใช่
นี่ทุกคนครับลงตัวเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวลงสักสองตัวก็ได้ประมาณนี้ทุกคนครับลงสองตัวนะ โอเคช่วงต้นคือแค่สองตัวนี้ก็พอสู้ได้นะทุกคนครับนี่โอเคใช้ได้
เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวผมจะลองเก็บเงินทุกคนครับให้ครบสามร้อยนะแล้วก็จะมาซื้อตัวนี้มันเขียนว่า Camera Repair Drone น่ะ
โอ้ยพวกเราไม่เคยใช้จริงๆด้วยอ่ะ
เอออันนี้ฉันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
มาเงินโอเคถึงสามร้อยแล้วลงเลยเนี่ยพวกนายดูสิ
โอ้ยมีเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ
เออทำอะไรได้
เออนั่นสิทุกคนใครรู้ว่าทำอะไรได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนครับโอ้ดูดินินจาเอเลี่ยนคือแบกรัวๆตอนนี้ทุกคนครับส้วมใหญ่ก็มาแล้วนะโอ้โหดูเลื่อนรถดิ
<laughs> หายไปเลย
โอ้ยรู้สึกเหมือนชัยชนะนี่เป็นไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่
และตอนนี้ก็ wave สิบสี่แล้วทุกคนครับก็คือเกือบถึงครึ่งทางแล้วนะ อันนี้อัปเกรดตรงนี้โอเค level max แล้วทุกคนครับ
โอ้ยครอบคลุมพวกเราทั้งหมดเลยเว้ย
โอ้
เออวงใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ยดูดีตัวรถว่ะ
โอ้ตัวรถมา
ไอ้ลุมต่อยเลย
รวมเลยตัวรถนี้โอ้โหย
ไปเลย
ตัวหายไปแล้ว
แต่ดูมันจะไหวอยู่โอเคไหวอยู่ตัวบอลนั่นก็ไหวอยู่
เรียบร้อย
เหมือนทางนี้มันเป็นทางที่แบบเคยใช้แล้วไม่ได้ใช้จนมันเก่าเป็นแบบนี้เลยอ่ะเว้ยดูดี
เออคือสนิมเลย
นี่ไงพวกนายโผล่มาแล้วเว้ยดูดี
โอ้โหเลือดไหลจอกๆโอ
เออ้ตายเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้ยังไม่ทันได้เห็นเลย
ใช่ว่าระดับกลางนี่คือก็ดูง่ายเหมือนระดับง่ายเลยนะ
เออแทบจะไม่ต่างเลยมั้งเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราลอง auto skip ดีไหมอ่ะ
เออจะได้ไปไวๆ
เออก็ดีนะลองดูดีโอ้ยมันดูมีความหน่วงนะ
อ๋อ อ๋อแต่เริ่มหน่วงแล้ว
อ๋อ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 กันเลย
ไอ้ยกเลิกเลย
ยังเป็นแบบเดิมอยู่เลยดูดี
โอ้ทุกคนดูอาการหนักเลยตอนนี้
โอ้ขยับไม่ได้เลยทีนี้
ไอ้นี่มันแทบไม่เดินเลยอะเนี่ย
ส่วนด้านหลังนี่ทุกคนครับก็หูร่วงมารัวๆเลยนะไม่น่าสคริปต์เลย
ไอ้เราจะจบเมื่อไหร่ละเนี่ย
เออโอ้โหแล้วดูตรงนี้ซ้อนกันแบบอ๋อ
ดูไม่ออกเลยว่าตัวอะไรอ่ะ
วันนี้ไหลจะหลุดอยู่แล้วนะเนี่ย
เออจะเหลือยาแล้ว
นี่มาทางนี้
เฮ้ยโอ้ยพวกเราพยายามมาไกลมากเลยนะเว้ย
เออ
มาโจมตีพวกตัวที่มันหลุดมาตรงนี้นะทุกคนแล้วการรัวๆไปเลยเงินเยอะนี่ไงเออโจมตีได้แบบธรรมชาติแล้วไม่ออโต้แล้วนะพวกนายต่อไป
เออไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้ว
ให้ฉันกลัว auto แล้วเนี่ย
นี่เข้ามาสองแล้วครั้งนี้ดูดิไหวไหมมาสองเหรอ อ่ะ
เออมาทำไม
เออ
เออ
ให้ถ้าพวกเราเอาจริงก็เดินไปได้ไม่ไกลหรอกเว้ย
เนี่ยจะมาสองมาสี่มายี่สิบมาห้าสิบก็โดนอยู่ดีเนี่ยทุกคนดูเวลาที่เราเล่นสิครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าอินเซนว่าบอสมาแล้ว
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
ทำไมฉันเห็นบอสเป็นเหมือนกระสือเลยวะเนี่ย
<laughs>
กระสือจะชัด
เฮ้ยเลยตายอย่างง่ายเลย
เออเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เล่นมาเกือบสี่สิบนาทีเพื่อเงินสี่ร้อยแปดสิบบาท
โคตรไม่คุ้มเลยอ่ะ
เออดูยังไงก็ไม่คุ้มเลย
อ่ะดูดิทุกคนอยู่ๆก็กินแล้วก็หายเฉยเลย
โอ้ถอดทิ้งไปเลยฉันหัวร้อน
อ้าว
เอาไปว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะไปแล้ว
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
ดูท่าทางและฉันคงจะเอียนไปอีกนานเลย